เอาแมคโครมันเป็นหยังก่อนเสี่ยมอด
ทำระบบใหม่ ระบบสวิง
มันเป็นหยัง
เป็นอะไรไอ้
บ่แรงเด้อ
มันไม่แรง
หรือว่ามันบ่เบรก
มันมันไม่ค่อยมีแรงไง พวกพวกจักรจักรกับสลิงมันไม่ค่อยมีแรง เปลี่ยนอะไรใหม่ กับตั้งค่าในคอมใหม่
เขาบอกว่ามันเป็นหยัง
ตัวอะไรไม่รู้ไม่ค่อยได้ฟังเขา
โอ้ โอเคครับผมสวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube นะครับผม ก็สวัสดีไปทางเสี่ยมอดนะครับ ตอนนี้กำลังตอบแชทอยู่นะครับผม ตอบกิ๊กอยู่
ไม่มีกิ๊กโชว์
เปลี่ยนขั้นมาครับมือนี้ พอวัดเล่าก็ไปขับเจ็ดหาแท่นนะครับผมเสี่ยมอดกับ ไอ้ขับเจ็ดหกนะครับผมคลิปนี้นะครับผม แล้วไอ้เสี่ยมอดนี่ใส่โรตารี่มาครับ มาปั้นดินมาตีดินนะครับนี่ ไฮไลท์ของคลิปนี้ก็จะพามาเบิ่งตรงนี้แล้วครับผม จอห์นเดียใส่โรตารี่นะครับ ของเอียงอะไรเนี่ย เขาเอื้อนว่ายังเนี่ย โอ้อ่านบอกครับ รู้จักแต่ว่าคิง <laughs> โลบัส อันนี้สติกเกอร์ติดเอาติโลบัส ครับผมจักเมตรเสียมอดได้วัดบ่
ไม่รู้เลย
หนึ่งเมตรสองเมตรประมาณสองเมตรยี่นะครับผม โอ้บักยางเอฟเลยครับ เนี่ยผมห้าศูนย์เจ็ดหก อี ใส่โรตารี่ปันครับวันนี้มาตีดินครับเพราะวัดเราก็ไถผ่านพ่วนไปนะครับผมก็คือบุกเบิกไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่าสตาร์ทแล้วครับผม เราไปชมกันนะครับ บุกเบิกไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมเอาพานสามมาไถเรากะ เอาพานพ่วนมาตี อันนี้ก็เป็นปลูกอ้อยนะครับปลูกอ้อย ลำพังธรรมดาถ้าปลูกอ้อยซ้ำนี้มันก็ปลูกได้นะครับ แต่ว่า เพิ่นยังบ่ท่านได้ อ่าพอใจนะครับเอาโรตารี่มาแล่นอีกนะครับผม นี่เป็นที่ดินทรายครับดินทรายแดงๆนะครับผม ไปสมอดเบิ้ง เจ็ดห้าเจ็ดหกเฮ็ดงานกันนะครับ โรตารี่กว้างไอ้สองเมตรแนวตีดินนะครับผม อ่าเนี่ยทำนี่มันก็ปลูกได้แล้วครับเนี่ย ถ้าจะปลูกอ้อยนะครับ มันก็ไม่ได้ก้อนโกโลเคเลแห้งขนาดนั้นครับ ไปเบิ้งเสียมอด ไปตีดินนะครับผม เพราะวัดกับมีหน้าที่ไถไป เอาละครับ เดี๋ยวผมพามาเบิ้งจอนเดียใส่โรตารี่ครับ ใส่งานกับโรตารี่เป็นไดนะครับผม ครับ มันก็บ่เร็วปานใดเลยครับเนี่ย หมุนก๊อกๆแก๊กๆไปนะครับ ห้าศูนย์เจ็ดหก อี นี่มี มีรอบเดียวนะครับผม บางคนอาจอาจจะว่ามันมีสองรอบครับ มันมีสองรอบอยู่ก็จริงครับแต่ว่ามันก็ซ้ำมีรอบเดียวแล้วนะครับผม เพราะว่าสองรอบก็คือมันจะแปรผันตามรอบเครื่องยนต์ของรถนะครับ ถ้าอยากให้มันแห้งก็เหยียบคันเร่งขึ้นอีกครับ แต่ว่ามันบ่เร็วครับผมมันก็สิซ้ำเก่านะครับ มันซ้ำเก่า นี่ครับ โอ้โห จอนเดียร์สองคันครับผม ไปครับเสียมอด ปั่นเผาเดียว ปั่นเผาเดียวพร้อมครับ เพิ่งกำลังออกมาหอดครับ นี่ครับ ปั่นปลูกไว้ชื่อมันก็บ่ ไอ ต้องเอาละเอียดมากมายขนาดนั้นครับ คดๆงอๆก็บ่ได้ว่ากันครับแล่นลากไปเลยนะครับผม นี่มันปั่นไปแล้วมันก็สิ มันก็ละเอียดมันก็เนียนกว่ากันครับ เบิ่งสิอันใดปลูกง่ายกว่ากันครับอันที่ปั้นแหละครับปลูกง่ายกว่า นะครับผมธรรมดาซ้ำนี้ก็ปลูกได้แล้วครับเนี่ย นี่ครับ หรือปลาหรือยังออกแปลนเบิดแล้วครับ ไถพร้อมเรียบร้อยนะครับผม หาศูนย์เจ็ดหกครับ ลอตเตอรี่ตัวนี้ เพิ่นใส่ไอเพิ่นเคยใส่สามสูบนะครับผม เคยใส่จอนเดียสามสูบนะเจ็ดสิบห้าแรงนะครับ มันปั่นบ่ได้นะครับผมปั่นบ่ได้เลย นะครับ ว่างหางลงให้รถดับเลยครับผม อ่า น่าจะกำลังเครื่องยนต์มันบ่ถึงนะครับเพราะว่ารถเจ็ดสิบห้าแรงเนี่ยมันก็เป็นบล็อกบล็อกเครื่องยนต์สี่สิบแรงเองนะครับ ไปใช้งานลอตเตอรี่ใหญ่ๆหนักๆเนี่ย ว่างหางลงนี่แล่นบ่ไปเลยครับดับพึบหมดนึง นะครับผม ลองเบิ่งแล้วนะครับ แม่นแท้ลอตเตอรี่ไอ้ยี่ห้อนี้ใหญ่ๆเสียไปใช้หาสิบห้าแรงของผมเนี่ย โอ้บ่ได้เรื่องเลยครับ ปั่นเกียร์สองก็บ่ได้ปั่นเกียร์สามก็บ่ได้ครับ ปั่นเกียร์หนึ่งก็ยังดับนะครับผม ถ้าเครื่องสามสูบ นะครับ ว่างหางลงนี่เออปั่นเกียร์หนึ่งเหยียบคันเร่งใส่แบบนี้ครับ งานมันก็บ่ออกหรอกครับถ้าเขาเรียนสานมาครับ นี่ แต่ว่าถ้าใส่เครื่องสี่สูบนี่ถือคิงเพิ่นอยู่ครับ โอ้ไม่หลายตัวเนี่ย ดูนะครับ พ่อวัดครับผมพ่อวัด ว้า เก๊กรออีกตั้งหาก เปิดหน้านะเปิดหน้าเปิดตาให้พี่น้องเบิ่งนะ เออ นี่ครับ โอ้หน้าติดพังหลังติดผู้ครับ ไปครับเสียมอด เพิ่นใส่เผาเดียวนะครับปั้น เนี่ย มันก็บ่เร็วปานใดครับ ก็พอตีดินได้อยู่นะครับผม ว่า อันนี้เป็นรอบเกียร์สองครับเกียร์สองบีนะครับผม นี่ พร้อมปลูกครับผม ครับบรรยากาศสวยๆเลยนะครับ ว่าผมหนักเกือบผมละย่างน้ำดินใส่ถอดเกือบย่างกัน นี่ครับ บรรยากาศติดภูครับผม อ้อยก็งามธรรมชาติก็งาม <laughs> นะครับแต่ว่าเป็นที่ดินทรายเนี่ย ต่อสองนี่เว้ากันบ่รู้เรื่องเลยครับ เนี่ยถ้าเป็นที่แบบนี้นะครับแต่ว่าถ้าปลูกมันนี่งามโพดครับ ตอนแรกเนี่ย ดีนะครับผมดีแห้งบ่มีหญ้าพร้อมนะครับถ้าเป็นดินทรายนะครับผม แต่ว่าต่อสองเนี่ยมาตัดใส่ มกรากุมภามีนาเมษาเนี่ย เรียบร้อยครับ ของน้องแข็งแงนะครับผมบ่ค่อยขึ้นนะครับ ตัดใส่แรงรู้เรื่องเลยนะครับผม ว้า เมื่อยแล้วล่ะครับ อ่ะ คลิปนี้เดี๋ยวพารับชมกัน จักหน้อยนะครับ อันนี้ก็ปั้นไล่ดากพ่อวัดแล้วครับผม ครับ เสียมอดให้ไปยังไง โอ้เฮ็ดงานเป็น ระบบระเบียบครับรถไถใหญ่สองคันนี่คันหนึ่งไถคันหนึ่งปั่นนะครับ นี่ครับ <laughs> วาดอ่ะวาดอ่ะ สิโบสิบายกู อุ้ยเอาเขาลึกคักแน่แท้ ธรรมดาจังซั่นมันก็ปั่นได้นะครับนะ แต่ว่าเพิ่นต้องไถพร้อม <laughs> บู๊ยมาแล้วครับ ข้วยตู้มาแล้วครับข้วยตู้ ครับเบิ้งบึกบืนแห้ง นายเป็นเกียร์สามครับเนี่ย ครับ ใช้รอบเท่าไหร่ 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 แล้วไปน้ำเนี่ย โอ้เกียร์ได้เนี่ย เกียร์สามบ่ ได้รอบประมาณพันหกครับ เนี่ยวิดีโอนี่เกียร์เดียวครับ เข้าหน้าเป็นยังแซลมอน เข้าหน้าเป็นไร
ฮะ
เข้าหน้าเป็นยังไม่ได้ใส่ป่ะ โอ้ยอยากถ่ายแบบมุมมองกล้องไอ้โกโปรผมนะครับเพราะว่าภาพมันนี่กว้างดีนะครับผม ภาพกว้างแล้วเราเห็นเห็นภาพหลายๆมุมหลายๆฉากนะ ไปจัดเต็มสูบไปครับเสี่ยมอด โอ้โห ไล่ปีเจ็ดหกแล้วเออไล่ปีเจ็ดห้าแล้วครับเจ็ดหก ครับ ครับ บ่ได้สนนะครับว่างามบ่งาม มันบ่มีผลต่อการงอกของอ้อยให้เขานะครับ ปั่นไปเลยนะครับผมแล่นไปคือเลขแปดก็ได้นะครับ เสียงเครื่องนี่ได้มากขนาดเลยครับ เบิ่งขนาดยาง ผมว่ามันงามเด้ยางงามเลยครับดอกยางแบบนี้ รอบสองพันครับเดี๋ยวนี้ ได้เกียร์สามได้ป่ะเนี่ยฮะเกียร์สามแล้ว <laughs> มาถาม ครับต่อต่อสามเลยครับ ยังโหด ครับจะมอดจัดให้ครับ ครับเพราะวัดกันเลียนสามเหมือนกันแล้วเพราะว่า เพราะวัดใส่สามไถเลยนะครับ เสียงยังเสียมอน เสียงยัง ไอ้เดี๋ยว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 ผมลงกัน ต่อต่อเกียร์แบบเมื่อกี้เบิ่งเนี่ย โอ้ยยังโหดว่ะ ไปครับ เอา เอาเสียงยังมาก็แก๊กก็แก๊ก โอ้หักไหมครับ หักไม่น้อย ไปเบิ่งเสียมอดแล้วจัดให้ครับ ต่อเกียร์แบบสับสองไปสามนะครับ เดี๋ยวไม่ต้องหยุดรถนะครับผม ระบบเกียร์แบบคอนไลน์ซิปนะครับ ไปครับพี่น้อง จากสองไปสามครับไปครับผม ม่วนแหละ <laughs> เสียมอดจัดให้ครับ ไปแล้วครับผม แม่ ใช้งานได้ครับ นี่ นะครับผม รอบเดียวก็ใช้งานได้ครับ แต่ว่าไปปั้นหน้าเนี่ยรู้เรื่องครับผมปั้นหน้าตมเนี่ย รู้เรื่องเลยเพราะว่ารอบมันบ่ได้นะครับผม จะไปเหยียบคันเร่งแห้งๆไปแล่นเกียร์หนึ่งเกียร์สองให้มันหมุนเร็วๆมันก็ เปลืองน้ำมันเท่าละครับเปลืองน้ำมันเปลืองเวลาครับผมเสียเวลา ถามว่าปั้น ไอ้ปั้นให้ปั้นหยัง ไอ้ซะส่วนมากเนี่ยกะ ก็บ่มีปัญหาหยังครับถ้าบ่ซีเรียสอิหยังเรื่องนี้นะครับผมเพราะว่าถ้าไปปั้นหน้าเนี่ยถ้าเจอหน้าตมๆเนี่ยสลัดดินบ่ออกนะครับ เพราะว่ารอบมันบ่ได้นะครับผม มันก็ตีดิน เพราะว่ารถจอห์นเดียร์เนี่ย พี ที โอ เพิ่นออกแบบมา ส่วนมากบ่บ่ได้ใช้กับโรตารี่ครับ ใส่กับเครื่องมือ อ่าอุปกรณ์ต่อพ่วงที่มันหนักๆแข็งๆใหญ่ๆบึกบึนที่ครับ อ่ายกตัวอย่างก็ติดคีบครับผมติดคีบ รถจอห์นเดียร์นี่ติดคีบผมว่าเหมาะ เหมาะสมที่สุดแล้วนะครับ เพราะว่าระบบ พี ที โอ เพิ่นเนี่ยมันเป็น พี ที โอ แบบคัดแยกนะครับผม เวลาเราเหยียบคลัตช์ พี ที โอ มันบ่หยุดหมุนครับนะครับผมนี่ ข้อดีข้อหนึงนะครับผม อ่า พี ที โอ มันบ่หยุดหมุนแล้วมันดีแบบใดครับ สมมติว่าเราไปคีบอ้อยจังซี่ครับเราบ่ต้อง อ่าเที่ยวมาปลดเกียร์ว่างเหยียบคันเร่งเวลายกขึ้นครับ คล้ายๆ พี ที โอ มันทำงานอยู่ตลอดปั๊มไฮดรอลิกมันปั๊มไอ้มันมันปั่นให้ไฮดรอลิกอยู่ตลอดนะครับผม แล้วเราก็ไม่ได้หยุดรถปลดเกียร์ว่างเหยียบคันเร่งเพื่อที่สิยกคีบขึ้นนะครับเพราะว่ามันทำงานร่วมกันได้เบิดเลยจังหวะที่เราคีบเรายกหยังเสีย รถเราก็ใส่เกียร์เดินหน้าถอยหลังได้ปกติครับเวลายกคีบยกหยังเสียเราบ่ต้องปลดเกียร์ว่างนะครับผมรถบางคันบางรุ่นที่ว่าเหยียบคลัตช์แล้ว พี ที โอ หยุดหมุนนะครับผม ก็ไปติดคีบในบ่รู้เรื่องกันเลยนะครับ ส่วนมากปั๊มเนี่ยเพิ่นจะเอาไปไว้ ไอ้หน้าเครื่องนะครับผมทางไอ้ ไอ้ใบพัดลมนะครับเพราะว่าสตาร์ทเครื่องขึ้นกันให้ปั๊มมันทำงานอยู่ตลอดคล้ายๆ พี ที โอ รถจอห์นเดียร์นะ นะครับผม ส่วนมากเพิ่นบ่พากันติดอยู่ท้ายนะถ้าติดอยู่ท้ายของค่ายสีส้มจังซี่ครับสมมตินะ ถ้าไปติดปั๊ม ปั่นไฮดรอลิกของโตคีบอยู่ท้ายของรถค่ายสีส้มเวลาเฮาเหยียบคลัตช์สิหยุดรถจังซี่ครับ พี ที โอ มันหยุดหมุนแล้วปั๊มมันก็บ่เฮ็ดงานครับบัดนี้มันยกยกขึ้นพร้อมกันจังหวะที่เฮาโยกคลัตช์เหยียบคลัตช์บ่ได้เลยครับ นี่แต่ว่าจอห์นเดียร์เนี่ยแล่นไปเลยเหยียบคลัตช์ไว้ โตคีบก็ยังเฮ็ดงานได้นะครับผม โอ้ยเจ้าผมอย่าอธิบายอย่างใดดอกนะครับก็ ไอ้แปลๆเอาไอ้วิเคราะห์ไปพร้อมนะครับผม เพราะว่าผมเป็นคนอธิบายบ่เก่งนะ นี่ครับ ขั้นหนาขั้นเหนือยังกระบด กระบดถือว่า ใหญ่บึกบืนแห้งครับกับ ก็ดีก็ดีกว่าทุกค่ายนะครับเพราะว่ามันเป็นระบบเปิดมันก็ต้องใหญ่อยู่แล้วครับ แต่ว่าหลักๆส่วนมากเอามาติดชีพจอห์นเดียร์สิตอบโจทย์ครับ เพราะว่าเวลาเหยียบคลัตช์เนี่ย มันบ่หยุดหมุนนะครับผมเห็นบ่ รถเดินหน้าถอยหลังก็หมุนอยู่เก่าครับจังหวะรถ เนี่ย จังหวะรถหยุดยังเหยียบคลัตช์อยู่ด้วยครับเหยียบคลัตช์เปลี่ยนเกียร์มันก็ยังหมุนอยู่นะครับ บางคนนี่มองว่ามันบ่ดีครับเอามาใส่กับโรตารี่จังซี่แทนที่ อ่ามันสิหยุดหมุนนะครับ เวลาเฮาเก็บมุมคันแท่หน้าเดินหน้าถอยหลังสินะครับผม แต่ว่าจอห์นเดียร์เนี่ยบ่บ่หยุดหมุนครับหมุนไปจังซั่นล่ะนะครับผม รถไถบางรุ่นนี่เหยียบคลัตช์ปุ๊บเซาหมุนครับ ทกคลัตช์ออกค่อยหมุนนะครับผม แต่ว่าอันนี้หมุนอยู่ตลอดแซ่ไปเลยคันติดชีพเนี่ยก็ถือคิงเพิ่นแหละครับ ปั๊มมันทำงานอยู่ตลอด คันคนเคยขับรถชีพสิเข้าใจนะครับผม ว่าระบบ พี ที โอ ของรถจอห์นเดียร์เป็นหยังเพิ่นคือส่วนมาก เอามาติดชีพ ครับ ไปครับผม ไปแล้วแม่เนี่ย โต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  จังหวะนี้เฒ่าแก่บ่อยู่ครับ เสี่ยมอดเลยจัดให้ดู ครับ เนี่ย ครับผม ถ้าคนเคยขับรถคีบอยู่รู้ดีครับ อ่าไอเดี๋ยวผมยกตัวอย่างสู่ฟังกรณีที่เฮาสิยกคีบ อ่ากำอ้อยมาเต็มๆสิเอาไปขึ้นใส่สิบล้อจังซี่ครับ อ่าจังหวะเฮายกเข้าไปปุ๊บสิยกขึ้นข้างสิบล้อเนี่ยเหยียบคาดโยไว้ยกขึ้น พี ที โอ มันบ่หยุดหมุนปั๊มมันก็ทำงานได้ปกติเฮาก็ยกได้ปกติ ถ้ารถคันใดที่ พี ที โอ มันหยุดหมุนตอนเฮาเหยียบคลัตช์แล่นไปมันบ่ครับขี้คร้านปลดเกียร์ว่างเหยียบคลัตช์ไว้ปุ๊บสิยกขึ้น พี ที โอ มันบ่หมุนก็ยกบ่ขึ้นแล้วครับ นะครับผมตัวนี้แล่นไปเหยียบคลัตช์ปุ๊บ พี ที โอ มันหมุนอยู่ก็มันก็ยกวื้อขึ้นเดินหน้าว่างคีบได้เสยนะครับผม แบบบ่ต้องเที่ยว ไอ้ปลดเกียร์ว่างนะครับ เนี่ยดีไปอีกแบบครับ มองให้ต่างนะครับผม ถึงสิบ่เหมาะสมกับ การใช้โรตารี่นี่มันก็เหมาะสมกับอุปกรณ์ต่อพ่วงอื่นๆนะครับผมเพราะว่า ผมเบิ่งแล้วมันบ่แม่น ออกแบบมาให้ใช้กับอันนี้หรอกครับแต่ว่าก็พอใช้ได้อยู่ นะครับผม เพราะว่ามันตามสไตล์ จอห์นเดียร์เนี่ยก็รถเฮ็ดให้แล้วครับ อุปกรณ์โรตารี่เนี่ยมันก็เป็นอุปกรณ์ที่ดัดแปลงมาใช้กับรถไถซื้อนะครับผม ทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะ นะครับ บนมาของมาน้ำมันนะครับมันก็ดัดแปลงคนไทยดัดแปลงมา อ่ามาใส่กับ รถไถสิครับ ถังสีดหยอกสีดยาพวกนี้ครับ ดัดแปลงประดิษฐ์คิดค้นเฮ็ดขึ้นมาเฮ็ดได้เบิดรูปแบบผมไปโอเคครับทุกท่าน คลิปนี้ก็พามาชมหน้างานของเสี่ยมอดปั่นโรตารี่ครับ นำเสนอโดย ห้าศูนย์เจ็ดหก อี นะครับ ต่อเกียร์เบื้องพร้อมนะครับผม <laughs> เบิ่งคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อครับเด้อเดี๋ยวผมพาเขามาชมหน้างานของเพื่อนไปเรื่อยนะครับ ไปคลิปนี้ผมก็สิขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
I'm walking alone, the streets are empty.